lôi, ừ. Thấy đành Nè nó Ui sao một đề người lôi, Rồi mẹ sao Bởi bà tu Bởi tu dến Sao bà đi bà rung nè được Hãy đi, một kênh Ghiền เอ้ยโหอยากอยากขึ้นตเพื่อนขึ้นเอาขึ้นเปิดตู้เย็นเอื้ยนะเพราะอิงอยากเพราะอยากขึ้นมากสินดอกนี่ผมคือกันเลยนี่นี่ได้อันนี้นี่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 ผมจุกนี่แม่บอแต่เดียวกันได้จุกผมเลยทั้งบริเค็มแม่มันแค่จุกเดียวไม่สามจุกมาให้ป้าดุกมาป้าดุกเด้อ ไอของเน่ของเน่เออของเน่เออเนาะลูกเนาะว้าวไอของอีดาอีสายอันนี้ของนี่กานอาใจแล็บบอว้าวแง่หมวกชุดแง่หมวกกันนอ้ยไปแล้วแม่มีไปนี่นกับหมวกคือการักสวัสดีป้าลูกเในลูกนี่เอ้ย สบายดีเอสบายดีกย่าไปด้วยเนาะมอาโมดกล้องเนาะเนี่ยฉสบายดีแล้วเนี่ยสบายดีแชรปลุบบอกดีกล้วยหนึ่งเลยเันบไนยังเลยแรจะบงได้หรอบอได้เลยเลยอื สบายนีมาผีที่ดสบายดีมันน้ำไก่ป้าเห็นไหมเด้อไม่อยู่ไกลแทะน่าลักเนาะนี่ยังปิดกวยอยู่มานี่ฮอะใช่ใส่ใส่สบาดีเด้อป้าลุงเด้อผัวพอ่อนดีแดกก็ชอบมานอนองนี่ชื่อเกาใช้หมวกนะูก Bà bù. Bà. trái trái được rồi rồi bu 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 mèn là bu bu nè. nè nè là bu bu à à à. Ừ. à à à, ôi à à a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  Hey.

ไปได้ไหมเมนนมนมโอเคโอเคเีป้าพาไปป๊าไปโอ้ยพันยายไปไม่สังเนาะนี่อไร่อะไเนี่ยนมฮะให้ขนมอ่ะขนมไปใส่ไปเาตัวนี้บอกเอาตัวไหนขนมกันไป Thế nồm mềm bò À nồm bà, nè Chịt vớt đây rồi Nồm cần năng đâu Úp Trái bèn hả nó ơi anh đu mẹ ơi gì mà nó con nói này hả anh à, mấy đục nó không bèn hả nó mấy ăn đục mấy Chịu ăn lạ Khập trái nó không khập trái <laughs> cháy Bên Bên cạnh cái hộp cháy cắn Ông kín con rồi kín đội Bèo Bèo cháy Rồi chàng đôi Rồi <laughs> Rồi đấy Đây. Xe bò Xe bò Xe năm tên năm ô oh, oh, tên năm ô oh, ô oh, oh. tên bò là tên bò này <laughs> Ăn tên con bà nưng nữa nè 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 nè

บายสิบไปใส่ดบานวะอยากสิบไปใส่ฮึ้บายไาดุ้บ่ไปไปเน้่ช่เน่ได้ช่เน่ไปทางไหนล่ะเน่พุดน้อู้ยเน่ตกเน่เอ้ยตกได้ตกขนด mẹ nhanh cho tốt thằng đó tốt lấy nó đúng no một người vú tốt lấy đúng à tốt lấy à tốt mát tì lấy hay nó no. bò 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 một rồi người tốt đấy ấy gì vô. เป็นอย่างนี้เลยไขึ้นน้ำกันได้เหรอนะโอ้ยชิยจะขึ้นบินขึ้นโดรนมันหมวกก็เลยเลยน้องก,กินนะนี่นี่น้องก,กินอะไรนี่น่โย่ตัวนะัว่นเนาะตัวดินเ่าะน้องก,กินเนะาะ cái cái đó bớt cái xe mày đâu, đó bớt cái xe mày đấy luôn rồi đây kín là luôn rồi nâng luôn, nâng rốt đây กินขนมแนวก่อนชิปเปิดประตูแรนมาเลยเดยสาวเอ๋นะอืม oh, yeah. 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 เอ็งนางเลยเหนื <Okay. S 1> อ่อยบอ่ <c oughs> ยังยังแบบนี้ <Okay. S 1> <laughs> เอาเอาเฮ้ยเด็ดมันก็ยาออกมาไปเนีกปะป้ะแตกแตกบอกแตกป้าแมกอแม่เขมุนมุนมุนไปเบินนหัวเฮ้ดูดิเป็นจลบเป็นจบมันตกันเ้ย มางจบไปยุบายบายเยนี่นี่ดูมึงอ่ะเลยี่เทปไปเลยี่ฮะทำมมันตัวมันแหงอ่ะอ้าวตีเองยังดู tập lên mùi nhung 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 cắt bỏ mày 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 mày, mày. Ta, ta, mày ta ta ăn mày mà mày mày นี <ừ? S 2> <Cut. S 1> men, ่ยบิวกัดเออกัดเนี่ยกัดดันป่ายเสือที่กัดป่ายเสือมันถือด้วยเชียวตัดคนวะต้องตัดออกแล้วปะเนี่ยแม่ตัดอกเด้อยายใายแม่ตัดอกเด้อเนอะยนี่ยบทกัดเสือเนาะเนี่ยบะ เือนมรครนี hair hair ่เนาะมาเลยนั่งกตินกระตุกกตาน้อยเลยเฮ้ยไหน

บบาายยไปไปไปไายบายมันจะไปแค่ไหนบายบายตลอดต้มบนไดนนี่ลูกเอ้ยฮะฮะใหญ่เอ้ยมันเดียวขึ้นเดียวลรอย่างนี้ก็ต้มบนไดดอกลูกละมแล้งไม่เอาเกิดไปกันบึ๊งยังไปก่อนเอาไปเอามันจะของเกิดไปตกเดี๋ยวว่าอยู่ดีแล้ว เที่ยวขึ้นเที่ยวโรคอยู่เห็นเนาะเงนมีผาด่างและววัดดังเถื่อนไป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 ่าป่ฮะยไปยไปไปเฮ้อหมดไม่ใช่ยม่ใช่ป่าป่าไม่ใช เอ้บายบายไปใช่อีกเนาะบายก็ไปกลับมาคือมันไหลเจ้าสิเจ้าสิตุกเดี๋ยวก็ให้กันอีกบายบายเงือบบายบายบายเมื่อแล้วมาเดี๋ยนอวางซาพักกันเมื่อแล้วนี่เ <c oughs> ดี๋แก้ประตูแล้วลูกเด้อ ตูมันทับประเนเ้ยมาพี่ดึงถิดแก้ประตูออกมาตูมันทับคอหักเอเบอกมั้กรนหนุกมากินไ <c oughs> ก,นก่ประตูล่ะนังอื้ย แล้วก็มาดูดมาเห็นดิเชไปป้ายิงชุบสิ่นี้ป้ายิงชุบสิ่นีชุบงจะกัะเาจิงชุบ่งจะกับใช่แล้วตง้เนาะขึ้นบอขึ้นนี่แม่ดูดาูระหยัดไ่ะบรหยดด้นอนมาเวลาล้างห่พอ ให้ยังไงโอ้ตามดีทัดิสวัดีว <mas k Math> ่าสวัสด <that> ีเด้อปาลุงมาเดี๋ยวพอทิแหม่แม่พื้นบอกอกปวดหัวนะเยน่าอู่เ้ยของแก่กันอยู่ไหนเขินได้ อยากกินทําทุกอย่างเออห็นมาลูกเหินน้ากันไม่กินเรอเหมดเดีวอ้าหมดเดียวไปเล้ยบานดอกมันมันแหนหน้ามันละลายเดี๋ยวจะใส่ส้มพิษดูดลุ่มครึงหนึ่งชิวสองแก้วเลยหนึงบ้านหมบาน คลิปคลิปนี้มันจะกินก็กินได้คลิปเลยหนูกำลัมาดูดน้ำตอเน,นี่ยให้ดูดน้ำแม่หนูนเห็นยังดูดอยู่นี่แหละวันนี้ไปเุ็นนะออกเดินเข่าาไนยังนะออกให้แม่เลยออกให้แน่นยังไงนนะ อ้็นเองกลัวมันครบเลยนี่หนังเบิ่งหนังเบิ่งอยู่แพลงกันบ่แพลงยู่สิบห้าย่านสิโกเอาไปเน่ากินบันหมอบาเลยเพิ่นเน่าเพิ่อยากเพิ่นอิ่มเน่ามึงชิ่งเพิ่นอิ่มกินบ่นนี่นะเอขมวกไม่ใส่อยิ้มจืดเลยนี่เลือกเองไม่น่ะเอาคนอยู่เลือกเองไม่ได้เอาคนอยู่ในนี่เลยนะเอาคนอยู่หนาว น่าวผู้ชายฮมันนี่ดูกินบ้าดิกินบ้ากิดบ้าดิน่าวบนบกอยากบนไหนอยากจะนั่งกินเท่าอิ่มบนได้สาวเออตอนนี้ินมากอ่ะเฮ้ยหาเก็บจะใหม่เลยเพื่อนเห็นยังใหม่เห็นยังเหตีบอตีตีไพ่ไปไปอ๋อใส่ไพ่บอืม อเก็บใหม่กอมาเก็บอ้าห่วยุดน้อแก่เมย์ไปสิระบ้าบ่เอ้ยไ่ได้ใช้ผักไม่ได้ใช้ผักคะเใช้ผักตูดได้กินเก่งใช่ตูเนาะเก่งใช่ผัาน้านน้ำบ่ทานน้หนึ่งนะพรอแม่กินไก่ผักคะได โอ้ให้กระตุนกรใสงบวกไะใสไรมันยูเรนมันยูเรนใสหมวกแล้วงเี่กเด่ทองเอ้ปอกอยู่แทนด้วยทองโอ้ทองเมนะทองย่วนะโอ้ลูกทอง เลยอู้ท่องบอิ่งหาิ่งหมไปนอนอำว้าท้องสามมืออวามนะปวดท้องเลยเมันยังดูชีวิตดีดีเมบลูกเนี่ยกินลกนอนกินลกนอนอ่ะอ้วนไปไหนอ้วนไปไหนวะจะไปใชู้ ีเื่เพื่นนายตกบนไดไปแล้วขึ้นได้กัรมาอลวนี้นะชดชดพี่อยู่ชดเหนือชอดใต่อยู่โอ้ยลูกผั้ใหญ่นเฮ้ยตกบนไหมาปากปูนะฮะ่งเพิมเออ่้เม่เฮมอะไรไวนี้พลาดนอนพลาดไปเลยบแต่บ้านบ่กนอนนลยังด นี่ยลมาได้นี่ลากมาเลน้่ลงมาเลยต้องขึงกัยามาดูพันน้องมาลินทีกินสาจกินนี่จะเป็นางถ้วยนี่าจะเป็นางถ้วยไมกินขาได้กินพันมีแต่บ้านเทียงจำดีแล้วเริ่โต้กัอยข้นคอยลงใช้เกิดกับบถึกเบื้องยูแหวมบถึกเบื้องยูบถึืองยีเนาะี้ เอ้ปดขี่บ่าขี่าขี้ด้วยมันยังหนุกหน้าซีบอะไรสิ่งึ่กางอยู่แล้วข้าฝ้นอยู่แล้ว่ะม่ได้ค่อยึ้นเลยยังคนดีก็มูย่ ตัวกึนมาแล้วอู้มันบกึนอุไหมุดไหมพอแล้วั้างพอแล้วกินบ่พอแล้วพอาเ้บาดเอสะสบาดีป้าดูมีลูกย้สบายดีห้ลดหระยะบาเป็นวันนเวิได้ลูกน้ำมันป้าได้สูบนะขี้แดงไม่อยู่เมื่อไหร่ละเย่ ดูดเด้อไปปาดูเด้อดูเด้อเฮ้ยไปเห็นยังดูวันไปก็ย่าใช่น่าอยู่ะสวัสดีป้ารุ่งก่อนฉะแม่เชิญให้สวัสดีป้ารุ่งก่อนอยากได้บ่อยากได้บออยากสวัสดีป้ารุ่งก่อนขโมยสิขอบคุณสวัสดีป้ารุ่งไม่จ้ดเฮ้ยทำแบบนี้เสร็จแล้วป้ารุ่งไปก่อนแน่ กันชินะทีนีสบายดีสสบาดีจุบจุอยากน้ำอยากน้ำากน้บ่โอเคโอเคยน้ำ